สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกครับ คือถ้าพูดถึงคำว่ามัมมี่เนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงภาพฟาโรห์อียิปต์พีระมิด อะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่ออาจจะพลิกความเข้าใจเดิมๆเลย เพราะเราจะไปดูมัมมี่ที่เก่าแก่กว่าอียิปต์หลายพันปี เรากำลังจะไปเจาะลึกเรื่องราวของวัฒนธรรมชินโชโลครับ ที่ทะเลทรายอาตากามาประเทศชิลี เอ่อ พวกเขาคือคนกลุ่มแรก ๆ ที่ริเริ่มการทำมัมมี่เทียมเก่าแก่ที่สุดในโลกเท่าที่เรารู้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เก่าแก่จริง ๆ ค่ะ บางร่างนี่อายุมากกว่า เจ็ดพัน ปี บางข้อมูลบอกว่าอาจจะถึง เก้าพัน ปีเลยนะคะ
โอ้ เก้าพัน ปี
ค่ะ คือเก่ากว่ามัมมี่อียิปต์ยุคแรก ๆ เป็นพันๆปีเลย
ครับ แล้ววันนี้เราจะคุยกันจากแหล่งข้อมูลไหนบ้างครับ
ก็จะมีหลายส่วนเลยค่ะ ทั้งจากบทสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญ อย่างศาสตราจารย์เบอร์นาโด อาริยาซาท่านศึกษาเรื่องนี้มานานมาก แล้วก็มีบทความวิชาการอย่าง PubMed Central หรือ Antiquity แล้วก็ข้อมูลทั่ว ๆ ไปอื่น ๆ ด้วยค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ ชาวชินโชโรนี่เขาเป็นใครกันแน่ ใช้ชีวิตยังไงในที่ที่มันแบบแห้งแล้งสุดๆ ขนาดนั้น แล้วทำไมทำไมต้องทำมัมมี่ด้วย และมัมมี่พวกนี้บอกอะไรเราได้บ้าง
อืม ที่น่าทึ่งนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องความเก่าแก่อย่างเดียว แต่มันคือเทคนิคการทำมัมมี่ที่แบบโหซับซ้อนมาก ละเอียดมาก และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเขาไม่ได้ทำมัมมี่ให้เฉพาะ คนใหญ่คนโตไม่เหมือนอียิปต์
อ๋อ ไม่เหมือนอียิปต์ที่เน้นฟาโรห์
ใช่ค่ะ อันนี้คือทำทำทุกคนเลย ชายหญิง เด็กหรือแม้แต่ทารกในครรภ์ยังทำเลยค่ะ นี่คือจุดที่ทำให้ชินโชโรแบบพิเศษมากๆเลยค่ะ
โห ประเด็นเรื่องความเท่าเทียมนี่เอ่อสะดุดใจมากเลยครับ มันทำให้เราต้องมองสังคมโบราณในมุมใหม่เลยนะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ชาวชินโชโรเนี่ย ตกลงเขาเป็นใครมาจากไหนครับ
ค่ะ ชาวชินโชโรก็คือกลุ่มนักล่าสัตว์เก็บของป่านะคะ ที่เขาอาศัยอยู่แถวแถวชายฝั่งทะเลทรายอาตากามาค่ะ ก็คือทางตอนเหนือของชิลี แล้วก็ตอนใต้ของเปรูปัจจุบัน
ครับ แถบแปซิฟิก
ใช่ค่ะ ติดมหาสมุทรแปซิฟิกเลย เขาเริ่มอยู่แถวนั้นน่าจะประมาณ เจ็ดพัน ปีก่อนปัจจุบัน หรืออาจจะเก่ากว่านั้นอีกนะคะ
ก่อนปัจจุบันหรือ บี พี นี่คือ
อ๋อ บี พี คือ before present ค่ะ นักโบราณคดีเขาจะนับย้อนหลังจากปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นหลักค่ะ
ส่วนวัฒนธรรมการทำมัมมี่ของเขานี่รุ่งเรืองมาก ๆ เลยคือช่วงประมาณ เจ็ดพัน ถึง สามพัน พันสองร้อยห้าสิบ ปีก่อนปัจจุบันครับ
แล้วชื่อชินโชโรล่ะครับ มันมีความหมายอะไรหรือเปล่า
มีครับ ชื่อชินโชโรเนี่ยเขาแปลว่า ชาวประมงที่ใช้แหอะครับ
อ๋อ ก็ตรงกับวิถีชีวิตเลย
ใช่เลยครับ คือสะท้อนเลยว่าเขาเป็นนักล่าทางทะเลตัวยง อาหารหลักๆก็มาจากทะเลเลย ปลา หอย นกทะเล บางทีก็มีสิงโตทะเลด้วย แต่เขาก็ไม่ได้พึ่งทะเลอย่างเดียวนะครับ ก็มีการล่าสัตว์บก หรือเก็บพืชผักแถวนั้นเสริมด้วย แต่แต่ทะเลทรายอาตากามานี่มันขึ้นชื่อว่าแห้งแล้งสุดๆเลยนี่ครับ บางที่แบบฝนไม่ตกเป็นร้อยๆปี เขาอยู่กันได้ยังไงครับ แล้วมีทรัพยากรพอจะมานั่งทำมัมมี่ที่ดูซับซ้อนขนาดนี้ได้ยังไง
อืม เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ใช่ค่ะ อาตากามาแห้งมากจริง ๆ แต่เหมือนโชคช่วยนิดนึง คือมันมีปัจจัยสำคัญอยู่ สองสาม อย่างค่ะ อย่างแรกเลยคือกระแสน้ำเย็นฮัมโบลต์
อ๋อกระแสน้ำเย็น
ค่ะ กระแสน้ำนี่แหละที่ทำให้ทะเลตรงนั้นมันเอ่ออุดมสมบูรณ์มากๆ ปลาเยอะ สัตว์ทะเลเยอะมาก อย่างที่สองคือมันก็ยังมีแม่น้ำสายเล็กๆนะคะ ที่ไหลมาจากเทือกเขาแอนดีสลงมาสู่ทะเล อย่างแม่น้ำคามาโรเนส แล้วก็มีบางทีก็มีหมอกหนาๆแถวชายฝั่งที่เรียกว่ากำมันชากา
กำมันชากา
ค่ะ หมอกเนี่ยมันก็ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับพืชบางชนิดได้ ปัจจัยพวกนี้แหละค่ะที่ทำให้พอมีทรัพยากรให้อยู่รอดได้ แล้วก็พัฒนาวัฒนธรรมขึ้นมา
แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆสิครับ เหมือนจะมีการตั้งหลักแหล่งที่ค่อนข้าง เอ่อ แน่นอน
มีหลักฐานที่ชี้ไปทางนั้นเลยค่ะ คือเราเจอสุสานใหญ่ ๆ ที่แบบใช้กันต่อเนื่องหลายรุ่นเลยนะคะ แสดงว่าเขาก็กลับมาที่เดิมหรืออยู่แถวๆนั้นแหละ
ครับ ครับ
แล้วก็เจอกองเปลือกหอยที่เรียกว่า shell middens ค่ะ ใหญ่มากแล้วก็ลึกมาก คือสะสมมานานจากการกินอาหารทะเล แล้วที่น่าสนใจคือ พอดูโครงกระดูกนะคะ ก็เจอโรคที่เกิดจากการทำงานซ้ำๆอย่างผู้ชายเนี่ยก็จะเจอกระดูกงอกในช่องหู
อย่างเช่น
เขาเชื่อว่ามาจากการดำน้ำเย็นๆบ่อยๆ เพื่อหาหอยหาปลา ส่วนผู้หญิงก็เจอข้ออักเสบ อาจจะมาจากการแบกของหนัก พวกนี้มันก็ชี้ว่าเขาน่าจะมีวิถีชีวิตที่ค่อนข้างจะอยู่กับที่ระดับหนึ่ง ไม่ใช่เร่ร่อนตลอดเวลาค่ะ
ปรับตัวเก่งจริง ๆ นะครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงของเออสภาพแวดล้อมในอดีตมันส่งผลอะไรกับวัฒนธรรมเขาไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องการทำมัมมี่เนี่ย
มีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะ คือมันมีทฤษฎีที่เชื่อมโยงกันอยู่นะคะ อย่างช่วงประมาณ เก้าพันห้าร้อย ปีก่อนปัจจุบันเนี่ย มันเคยแห้งแล้งหนักมาก คนก็อาจจะต้องย้ายจากที่สูงลงมาทะเลที่มันยังพอมีอะไรกิน แต่พอมาช่วงหลังๆ เช่นประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย ปีก่อนปัจจุบัน มันก็มีช่วงที่ฝนตกมากขึ้น น้ำเยอะขึ้น พืชพันธุ์ก็อาจจะเยอะขึ้น
อ๋อพอตอนทรัพยากรเยอะขึ้นคนก็อาจจะมากขึ้น
ใช่ค่ะ นักวิชาการบางท่านก็เชื่อว่าพอคนเยอะขึ้นชุมชนมันก็ใหญ่ขึ้นซับซ้อนขึ้น มันก็อาจจะเป็นเอ่อปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิด หรือส่งเสริมวัฒนธรรมการทำมัมมี่ขึ้นมา เพราะการทำมัมมี่แบบนี้มันต้องใช้ทั้งความรู้ แรงงานเยอะ แล้วก็ต้องมีการจัดการในสังคมที่ดีพอสมควรเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ เห็นภาพชัดขึ้นเลยครับ ทีนี้มาถึงไฮไลท์เลยครับ มัมมี่ของเขาเนี่ยเก่ากว่า เจ็ดพัน ปี ค้นพบครั้งแรกโดยคุณมักซ์อูเลอร์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเทียบกับอียิปต์นะคะ นอกจากเรื่องอายุที่ชินชอร์โรเก่ากว่าเป็นพันปีเลยเนี่ย จุดต่างที่ชัดเจนมากๆ คือเรื่องใครที่ได้เป็นมัมมี่ อียิปต์นี่คือเน้นเลยฟาโรห์ชนชั้นสูง เชื้อพระวงศ์เพื่อชีวิตหลังความตายตามความเชื่อเขา
ครับครับ
แต่ชินชอร์โรเนี่ยโอ้โหคือทุกคนจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง เด็กเล็ก ๆ ทารก หรือแม้แต่ตัวอ่อนในครรภ์ที่แท้งออกมาก็ได้รับการทำมัมมี่อย่างประณีตเท่าเทียมกันหมดเลย
โห ทารกในครรภ์ก็ทำ
ทำค่ะ นี่มันเป็นการแบบพลิกความเข้าใจเราเกี่ยวกับสังคมนักล่าสัตว์เก็บของป่าเลยนะคะ คือมันอาจจะบอกว่าสังคมเขาอาจจะไม่ได้เหลื่อมล้ำมากอย่างที่เราคิด หรือเขามีมุมมองต่อคุณค่าของชีวิตทุกคนในชุมชนที่แบบต่างจากเรามาก
โห เปลี่ยนมุมมองไปเลยจริง ๆ ครับ แล้วถ้าเทียบกับวัฒนธรรมอื่นในอเมริกาใต้ด้วยกันล่ะครับ อย่างอินคาหรือนัสกาที่เขาก็ทำมัมมี่เหมือนกัน
ๆ ค่ะ ทั้งอินคาทั้งนัสกาเนี่ย คือทำหลังชินชอร์โรไปหลายศตวรรษเลยนะคะ แล้วบริบทก็ต่างกันเยอะเลย อย่างมัมมี่อินคานัสกาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับสถานะทางสังคม หรือบางทีก็เป็นการบูชายัญ
บูชายัญ
ใช่ค่ะ อย่างมัมมี่เด็กบนยอดเขาของอินคา หรือมัมมี่นัสกาที่เจอบางทีมัดมาในท่านั่ง มีเครื่องปั้นดินเผา มีของเซ่นเยอะแยะ ซึ่งมันต่างจากชินชอร์โรที่เน้นความเท่าเทียม แล้วก็ไม่ค่อยเจอเครื่องเซ่นเยอะเท่าไหร่ค่ะ
แสดงว่าแรงจูงใจของชินชอร์โรเนี่ยมัน เอ่อ เป็นอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็ดูจะแตกต่างออกไปนะครับ ทีนี้กระบวนการล่ะครับ เขาทำมัมมี่ที่มันดูซับซ้อนขนาดนี้ได้ยังไงโดยเครื่องมือหิน
มันคือการทำมัมมี่เทียมนะคะ ไม่ใช่ปล่อยให้แห้งเองตามธรรมชาติในทะเลทราย ซึ่งมันมันน่าทึ่งมาก กระบวนการคร่าวๆเลยนะคะ คือเขาจะเอาอวัยวะภายในออกก่อน สมองก็เอาออก
เอาออกหมดเลย
ค่ะ แล้วก็จะเตรียมร่างกาย ซึ่งเทคนิคเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยด้วยนะคะ ไม่ได้ทำแบบเดียวตลอด
อ้าว มีการพัฒนาด้วยเหรอครับ ต่างกันยังไงบ้างครับ
มีวิวัฒนาการที่น่าสนใจมากค่ะ อย่างแบบที่เก่าแก่สุดๆเลยนะคะ คือมัมมี่สีดำ Black Mummies อันนี้อายุประมาณ เจ็ดพัน ถึง ห้าพัน ปีก่อนปัจจุบัน
มัมมี่สีดำ
ใช่ค่ะ อันนี้ซับซ้อนสุดๆ คือเขาจะชำแหละร่างกายเลย แยกผิวหนัง กล้ามเนื้อออกจากกระดูก ทำความสะอาดกระดูกแล้วประกอบโครงกระดูกกลับเข้าไปใหม่ เสริมข้างในด้วยไม้กกให้มันแข็งแรง แล้วก็ยัดไส้ด้วยพวกเถ้า พืชดินเหนียว จากนั้นก็หุ้มกลับด้วยผิวหนังเดิม หรือวัสดุอื่นแทน แล้วก็พอกทับด้วยดินเหนียวสีดำๆที่ผสมแร่แมงกานีส ปั้นให้เป็นรูปเป็นร่างคล้ายคน แล้วก็สวมหน้ากากดินเหนียว กับใส่วิกผมสั้นๆ ที่ทำจากผมคนจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห ฟังดูนี่มันเหมือนงานปั้นงานศิลปะมากกว่าแค่รักษาสภาพศพเลยนะครับ แล้วแบบต่อมาล่ะครับ
แบบต่อมาคือมัมมี่สีแดง Red Mummies ค่ะ อันนี้จะใหม่กว่าหน่อยประมาณ ห้าพัน ถึง สามพัน ปีก่อนปัจจุบัน
สีแดง
ใช่ค่ะ อันนี้จะต่างไป คือเขาจะไม่ชำแหละทั้งตัวแล้ว จะใช้วิธีกรีดเป็นช่องเล็กๆ ตามตัวตามหัว เอาอวัยวะภายในกับสมองออก แล้วก็ทำความสะอาดข้างใน ยัดไส้เหมือนเดิม เพื่อรักษารูปทรง แล้วก็เย็บปิดแผล คราวนี้เขาจะพยายามรักษาผิวหนังเดิมของผู้ตายไว้ให้มากที่สุด แล้วก็ทาทับด้วยสีแดงสดๆ ที่ได้จากแร่เหล็กออกไซด์แล้วก็สวมวิกผมยาวสีดำติดด้วยดินเหนียว หน้ากากนี้ก็จะปั้นให้เห็นหน้าตาชัดขึ้น มีรายละเอียดมากขึ้น ดูมีอารมณ์มากขึ้นค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มีแบบมัมมี่เคลือบโคลน mud coated ซึ่งจะเรียบง่ายกว่าตามมาอีกทีค่ะ
ฟังดูแล้วนี่แต่ละยุคก็มีสไตล์มีเทคนิคของตัวเองนะครับ แต่คำถามสำคัญที่มันยังคาใจอยู่คือทำไมทำไมชาว Chinchorro ต้องทุ่มเทอะไรขนาดนี้ ทั้งแรงงาน ความรู้ เวลาเพื่อสร้างสิ่งที่มันซับซ้อน แล้วก็ดูจะมีความหมายมากๆแบบนี้ขึ้นมาครับ
นี่แหละค่ะ คือคำถามใหญ่เลยของ Chinchorro คือเราก็ยังไม่มีคำตอบที่แบบฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่ามันก็มีหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบาย ทฤษฎีหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะคือเรื่องของเออความผูกพันทางอารมณ์ค่ะ คือเขาอาจจะรู้สึกเศร้าโศก เสียใจมากกับการสูญเสียคนในครอบครัว ในชุมชน แล้วก็อยากจะเก็บรักษาร่างกายของคนที่รักไว้ใกล้ ๆ ตัวให้นานที่สุด เหมือนเป็นตัวแทนความทรงจำอะไรแบบนั้น
อืม แล้วทฤษฎีเกี่ยวกับความเชื่อล่ะครับ มีไหม
ก็มีค่ะ อาจจะเกี่ยวกับระบบความเชื่อทางจิตวิญญาณของเขา ที่เรายังไม่เข้าใจทั้งหมด อาจจะเชื่อว่าการรักษาร่างไว้เนี่ย จะช่วยให้ผู้ตายยังคงอยู่หรือมีบทบาทอะไรบางอย่างกับคนเป็น หรืออาจจะเชื่อว่ามัมมี่จะช่วยนำโชค ป้องกันภัยพิบัติอะไรแบบนี้ แล้วก็มีอีกทฤษฎีที่เชื่อมกับเรื่องสังคม สิ่งแวดล้อมที่เราคุยกันตอนต้นนะคะ คือพอคนเยอะขึ้น สังคมซับซ้อนขึ้น การทำมัมมี่ก็อาจจะกลายเป็นเหมือนประเพณีสำคัญ ที่ช่วยสร้างความเป็นพวกเดียวกัน สร้างความสามัคคี ถ่ายทอดความรู้กันไปรุ่นสู่รุ่น
ครับ
วัฒนธรรมอื่น หรือว่าทำเพื่อเน้นย้ำสถานะทางสังคมแบบที่อียิปต์ทำค่ะ
มีข้อมูลที่น่าสนใจด้วยว่าช่วงแรก ๆ เนี่ยเขาไม่ได้ฝังมัมมี่ทันที อันนี้จริงไหมครับ
ใช่ค่ะ มีหลักฐานที่ชี้ไปทางนั้นเลย โดยเฉพาะยุคแรก ๆ นะคะ คือมัมมี่ที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกเอาไปฝังเลยทันที เขาอาจจะเก็บไว้ในบ้านหรือพื้นที่ส่วนกลางของชุมชนก่อนเป็นระยะเวลาหนึ่งเลย อาจจะมีการเอาออกมาดูแล ซ่อมแซม แต่งตัวใหม่ หรืออาจจะใช้ในพิธีกรรมต่างๆ ด้วยซ้ำ
โห
ซึ่งอันเนี้ยมันยิ่งตอกย้ำแนวคิดเรื่องความสัมพันธ์ที่มันใกล้ชิดมากๆ ระหว่างคนเป็นกับคนตาย เหมือนกับว่าความตายมันไม่ได้พรากคนคนนั้นออกจากชุมชนไปซะทีเดียวนะคะ
เป็นมุมมองเรื่องชีวิตความตายที่น่าทึ่งมากจริง ๆ ครับ กลับมาที่เรื่องการค้นพบการศึกษาหน่อยครับ นอกจากคุณมักซ์อูเลอร์แล้ว มีการศึกษาอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างครับ แล้วแหล่งโบราณคดีสำคัญสำคัญที่เราควรรู้จักนี่มีที่ไหนบ้างครับ
โห มีการศึกษาต่อเนื่องมาเป็นร้อยปีแล้วค่ะ ทั้งจากนักโบราณคดีชิลีเอง แล้วก็นานาชาติด้วย เขาก็ใช้เทคนิคสมัยใหม่เยอะแยะเลยค่ะ ทั้งตรวจ ดี เอ็น เอ วิเคราะห์ไอโซโทป ดูอาหารการกิน หรือแม้แต่ ซี ที สแกนมัมมี่เพื่อศึกษาข้างในโดยไม่ต้องผ่า
อ๋อ ไม่ต้องทำลาย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการร่วมมือกับต่างประเทศด้วยนะคะ อย่างอียิปต์ก็เคยมีความร่วมมือกัน ส่วนแหล่งสำคัญสำคัญที่ตอนนี้รวมกันเป็นมรดกโลกแล้ว ในชื่อการตั้งถิ่นฐานและการทำมัมมี่เทียมของวัฒนธรรมชินชอร์โร ในแคว้นอาริกาและปรินาโกตะเนี่ย หลักๆมี สาม ที่ค่ะ ที่แรกคือ Faldeo Norte del Morro de Arica ค่ะ อันนี้อยู่ตรงเนินเขาใกล้ๆหน้าผาโมโรในเมืองอาริกาเลย ที่นี่เหมือนเป็นสุสานหลวงของเขาเลยค่ะ ใหญ่ที่สุดที่ขุดค้นมาเจอมัมมี่เยอะมาก แล้วก็เป็นที่ที่ช่วยให้เราเข้าใจลำดับการพัฒนารูปแบบมัมมี่ต่างๆ ได้ดีมาก
ครับ
ส่วนที่ สอง คือโกลอนสิบอันเนี้ยพิเศษหน่อยเพราะเป็นพิพิธภัณฑ์แหล่งขุดค้น คือเจอแล้วสร้างพิพิธภัณฑ์ครอบเลย อยู่กลางเมืองอาริกาเหมือนกัน อันเนี้ยเจอมัมมี่ในตำแหน่งที่เขาฝังไว้จริง ๆ เลยค่ะ in situ ตอนเขาจะสร้างโรงแรม ก็เลยเห็นภาพชัดเลยว่าเมื่อประมาณ หกพัน ปีก่อนเขาฝังกันยังไง
โอ้โห ดีจังเลยครับที่เจอแล้วเก็บไว้แบบนั้น แล้วส่วนที่สามแล้วครับ
ส่วนที่ สาม คือ Desembocadura de Camarones ค่ะ อันนี้อยู่แถวแถวๆปากแม่น้ำคามาโรเนส ที่นี่สำคัญสุดๆ เพราะเป็นที่ที่เจอมัมมี่ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก อายุราว เจ็ดพัน ปีก่อนปัจจุบัน
ที่นี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากนี้ยังเจอทั้งที่ฝังศพทั้งที่อยู่อาศัยปนๆกันอยู่ทำให้เราเห็นภาพการใช้ชีวิตการตั้งถิ่นฐานในยุคแรกๆ แล้วก็พัฒนาการในยุคหลังๆ ด้วยค่ะ
ฟังดูเป็นมรดกโลกที่ล้ำค่ามากๆเลยครับ แต่ในขณะเดียวกันก็น่าจะเปราะบางมากด้วยใช่ไหมครับ ต้องเจอกับความท้าทายอะไรบ้างครับในการอนุรักษ์
เปราะบางเลยค่ะทายมากจริง ๆ ค่ะ อย่างแรกเลยก็ภัยจากมนุษย์นี่แหละค่ะ ทั้งเมืองอาริกาที่มันขยายตัวออกไปเรื่อยๆ ก็อาจจะไปกระทบแหล่งโบราณคดีได้ แล้วก็เรื่องการลักลอบขุด ซึ่งก็เป็นปัญหามาเรื่อยๆ
อืม
อย่างที่สองก็ภัยธรรมชาติค่ะ เพราะแหล่งพวกนี้อยู่ใกล้ทะเล แล้วก็ใกล้รอยเลื่อนเปลือกโลก ก็เสี่ยงทั้งแผ่นดินไหวสึนามิ ดินถล่ม
ครับ
อย่างที่ สาม ก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อันเนี้ยกระทบมัมมี่โดยตรงเลย ความชื้น อุณหภูมิที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย มันทำให้เกิดเชื้อรา หรือมัมมี่อาจจะเสื่อมสภาพเร็วขึ้น
แย่เลยนะครับ
ค่ะ แล้วสุดท้ายก็คือตัวมัมมี่เองที่มันผ่านเวลามานานมาก มันก็เปราะบางมากๆอยู่แล้วค่ะ
แล้วมีความพยายามในการปกป้องดูแลสมบัติล้ำค่าพวกนี้ยังไงบ้างครับ
ก็มีความพยายามเยอะมากค่ะ ทั้งการดูแลอย่างดีในพิพิธภัณฑ์ อย่างที่ซานมาเกลเดอาซาปา หรือที่โกลอนสิบเขาก็ควบคุมสภาพแวดล้อมอย่างดี มีกฎหมายคุ้มครองโบราณสถานของชิลีอยู่แล้ว และพอได้เป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกเนี่ย มันก็ยิ่งช่วยยกระดับการจัดการให้เป็นสากลมากขึ้น มหาวิทยาลัยตาลาปากาที่เป็นหน่วยงานหลักในการดูแลวิจัย เขาก็มีแผนจัดการ มีแผนคุ้มครองแหล่งอย่างเป็นระบบนะคะ แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือการทำงานร่วมกับชุมชนท้องถิ่น ให้เขารู้สึกว่าเป็นเจ้าของมรดกนี้ร่วมกัน ช่วยกันดูแลค่ะ
การอนุรักษ์นี่สำคัญมาก ๆ จริง ๆ นะครับ เพราะมัมมี่กับแหล่งโบราณคดีชินชอร์โรนี่มันไม่ใช่แค่ของเก่า แต่มันคือเอ่อบันทึกประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต ที่หาอะไรมาแทนไม่ได้เลยจริง ๆ นะ มันช่วยให้เราเข้าใจการปรับตัวของมนุษย์ในอดีต แล้วก็ความเชื่อที่มันมันแตกต่างซับซ้อนไปจากอารยธรรมอื่น ๆ ที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนหน้าต่างบานเล็ก ๆ ที่เปิดให้เรามองย้อนกลับไปในอดีตอันไกลโพ้น แล้วก็ท้าทายความคิดเราเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ด้วยค่ะ
เอาละครับ วันนี้เราก็ได้ดำดิ่งลงไปในโลกอันน่าพิศวงของวัฒนธรรมชินชอร์โรนะครับ ผู้ที่สร้างมัมมี่เทียมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เก่ากว่าอียิปต์เป็นพันๆปีเลย การทำมัมมี่ของเขาไม่ใช่เรื่องของคนชั้นสูง แต่เป็นเรื่องของทุกคนในชุมชนจริง ๆ ซึ่งมันสะท้อนวิถีชีวิต ความเชื่อ การปรับตัวที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ของนักล่าสัตว์เก็บของป่าทางทะเล ในสภาพแวดล้อมที่เอ่อสุดขั้วอย่างทะเลทรายอาตากามา มัมมี่และแหล่งโบราณคดีเหล่านี้ คือข้อมูลเชิงลึกที่ประเมินค่าไม่ได้เกี่ยวกับอดีตของเรานะครับ แต่ก็กำลังเผชิญกับความท้าทายอย่างมากในการอนุรักษ์
มีมุมมองหนึ่งที่อยากจะฝากให้ไปคิดกันต่อนะคะ คือการที่ชาวชินชอร์โรเขาทุ่มเททรัพยากร ทุ่มเทเวลาแรงงานอย่างมหาศาลเลยนะ เพื่อทำมัมมี่ให้กับสมาชิกทุกคนในสังคม ตั้งแต่ตัวอ่อนในครรภ์ไปจนถึงผู้ใหญ่ โดยไม่แบ่งแยกสถานะเลยเนี่ย มันสะท้อนมุมมองต่อคุณค่าของชีวิต ต่อคำว่าชุมชน ที่มันมันต่างจากอารยธรรมโบราณอื่น ๆ ที่เรามักจะเห็นเขาเน้นยกย่องผู้ปกครอง วีรบุรุษอะไรแบบนั้นมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ลองคิดดูเล่น ๆ ว่าสิ่งนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับรากฐานความเป็นมนุษย์ หรือความหมายของการอยู่ร่วมกันในสังคมยุคแรก ๆ ของเรานะคะ
เป็นคำถามที่ทรงพลังแล้วก็ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้เวลาของ ที บี จี เอส เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย หมดลงแล้วครับ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ